ค่ะก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณครูที่ปรึกษานะคะ ระดับชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง สองทับหนึ่ง แล้วก็สามทับหนึ่งทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีวิทยากรนะคะ รวมถึงนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มากล่าวความรู้สึกเป็นครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งแรกที่ได้มายืนจุดนี้นะคะ ทีนี้ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณรู้สึกจะลิ้นพันกันนิดนึง <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทั้งคุณครูที่ปรึกษานะคะ ทั้งวิทยากรแล้วก็นักเรียนทุกคน ซึ่งกิจกรรมที่จัดในครั้งนี้นะคะ กว่าที่จะได้มามันค่อนข้างที่จะใช้กระบวนการหลายอย่างนะคะ แต่พอมาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่ เห็นนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงจนวันนี้นะคะ เห็นนักเรียนได้มีรอยยิ้มนะคะ มีประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นทั้งจากพี่สู่น้องและน้องที่ยินดีที่จะน้อมรับในสิ่งที่พี่ๆหยิบยื่นให้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ซึ่งมันเป็น เบื้องต้นที่นักเรียนทุกคนจะต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ต้องขอบคุณเลยก็คือตัวนักเรียนเองที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งก็ภูมิใจแล้วก็มีแรงใจที่จะจัดค่ายให้กับนักเรียนอีกในครั้งต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูแพทย์